ซื้อไก่ ได้ส้ม ส้มหล่นเสียด้วย หมายถึง ไก่ใหม่วัดดวง ที่เรายังไม่เห็นการทดสอบ โดยการว่าเราวัดดวงเราใช้ศาสตร์ใช้ความรู้ของเรา จับเครื่อง แล้วได้ไก่ดีมาในราคาถูก เรียกว่าส้มหล่น โปรดแสดงความคิดเห็นถ้าชอบโปรดกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมอ.ชัย ไผ่ตันนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง ซื้อไก่ได้ส้ม ไม่ได้ส้มธรรมดานะครับส้มหล่น ทำไมซื้อไก่ถึงได้ส้มส้มหล่นเสียด้วยก็ด้วยภูมิปัญญาชาวบ้านภูมิปัญญาคนรุ่นเก่า นะครับที่สืบสานมานะฮะบอกต่อกันมาเรื่อยๆการดูไก่การฟังไก่ นะครับการจับเครื่องไก่ ทำให้ได้เปรียบ คนอื่นที่ต้อง ต้องดูเชิงอย่างเดียว นะถึงจะซื้อขายกันได้ นะครับถ้าไม่เห็นเชิงไม่เห็นไม่ลองทดสอบกัน ไม่เอา นะถ้ามีการได้ลองได้ทดสอบ ราคาจะสูงขึ้น นะครับ ต่างกับที่ว่าเราสัมผัสด้วยมือดูด้วยตาหูฟัง เราจะได้ ไก่แบบวัดดวง วัดดวงแต่ว่าเราสัมผัสจากมือเราได้ นะ สัมผัสจากมือเรา เรารู้ เพราะว่าจากประสบการณ์ แล้วก็คนรุ่นเก่าตำราเก่าๆนะเขาถ่ายทอดมานะครับอย่าดูถูกคนรุ่นเก่านะครับ นะ เพราะว่าศิษย์มีครูจะได้เปรียบผมจะมาเล่าเรื่องสมัยก่อน ผมเล่ของขายตามหมู่บ้าน สมัยอายุสามสิบกว่าปี นะครับ สมัยนั้นนะครับก็ไปบังเอิญวันนั้นผม ไปกินข้าว ที่ร้านค้าในในอำเภอเมืองนี่แหละ นะไปกินข้าวสั่งข้าวผัดกะเพรา นะไข่ดาวด้วยพิเศษ มานั่งกินกับแฟน คราวนี้หูผมอ่ะ ไปได้ยินเสียงไก่หลังบ้าน ร้านค้าคนนี้ นะที่เขาขายอาหารตามสั่ง เสียงขันกระชากเสียงใส มันมันมันเข้าในแววหูผมอะนะ ผมก็ระหว่างกินข้าวผมก็ ฟัง ฟังพอกินข้าวเสร็จ ผมก็ถามแม่ค้า ว่าเลี้ยงไก่เลย ที่บ้านเลี้ยงไก่อะไรพ่อเสียไปแล้วก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนไก่ก็เลี้ยงของแกมาแบบนี้ นะ ผมขอดูได้ไหม ได้ผมก็เข้าไป เข้าไปหลังบ้านเขาพาผมเข้าไปหลังบ้าน เขาก็กั้นตะข่ายครับ ตะข่ายอ้อมหลังบ้านเนื้อที่ไม่มาก นะแล้วก็ ดินฝนตกตอนนั้นหน้าฝนเนาะ ไก่นี่ลุย ลุยโคลนลุยดินนะ ขานี่เปื้อนไปหมดเลย นะเปื้อนไปหมด แม่ค้าบอกว่า พ่อเขาอะเล่นไก่สมัยก่อนพ่อเสียแล้วไก่ รังนี้น่ะเป็นรังของที่แถวแปดริ้ว มาเพาะเอาไว้ นะครับ คราวนี้ผมว่าจับง่ายไหมก็บอก ไม่เคยจับ วันๆก็เอาขนมปังให้กิน นะ เอาขนมปังให้ ข้าวเปลือกก็เสริมนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเขาไม่ได้ไป หวังอะไร นะครับ ขายเป็นชั่งกิโล นะขายขายเป็นไก่ชั่งกิโล แล้วคราวนี้ผมขอเข้าไปจับดูครับพอผมเข้าไปจับ ไก่เนื้อตัวนี่แน่นตึ๊บจับยาวสองท่อนน้ำหนัก น้ำหนักที่จับยกขึ้นมานี่ประมาณสามหนึ่งสามสอง นะสมัยก่อนนี่ เขาเล่นไก่กันมีแต่สามขึ้นนะครับต่ำกว่าสามลงนี่เป็นไก่หลุด นะไก่หลุดไม่เอา นะ ก็เป็นไก่เขียวแมงทับสร้อยหลังประดู่ ปากชักล่อง เดือยดำปลายขาวปากดำปลายขาว นะครับแล้วเกล็ดดีๆทั้งนั้นเลย จับกระเบนก็ใหญ่ นะตะเกียบก็ชิด ตรงท้องน้อยนะตรงท้องน้อยนี่ ประมาณนิ้วเดียวนะตรงตรงตรงท้องนะนิ้วหนึ่งนะ นะครับตรงระหว่างเนื้อท้องน้อยนะนิ้วเดียวเองนะครับ ไม่เหมือนไก่บางตัวนี่สามนิ้วเลยนะไม่ดีนะครับปั้นขาดีอะไรดี ยืนอกตั้ง นะไหล่ยก นะ หางลากดินเดินลากดินหัวเชิดขันกระชาก นะครับ แล้วผมก็ถามเขาว่าขายยังไงเขาบอกว่าชั่งกิโลขาย นะครับ ผมเหมาหมดเลย เหมาหมดบ้านเลย นะพอตัวเมียอะไรก็ดีๆทั้งนั้นเลยผมเหมาหมด เหมาเขาบอกว่าจะได้หมดภาระ ของพ่อเขาผมเหมามาคราวนี้ผมก็มาที่บ้าน นะฮะแล้วก็ขังสุ่ม ขังสุ่มเรียงเลยตัวผู้เช็ดน้ำกาดแดด ล้างขาล้างโคลนออก ประกายขึ้นเลยนะครับ นะฮะ ไก่มีแววเลยนะครับแล้วก็ บำรุงด้วยไผ่ตันพลังช้าง นะแต่ก่อนไม่มีขายผมทำใช้เอง นะครับ พอได้ประมาณสักสองอาทิตย์ นะ ไก่ผมไม่ได้นวมไม่ได้อะไรเลยนะไม่ได้ทำตัวอะไรเลยนะครับ ประมาณสองอาทิตย์อันนี้เนื้อแน่นนะกำลังดี อยู่ในสุ่ม ในสุ่มนั้นก็มีไม้นะไม้ท่อนขนาดแขนนี่นะ นะครับ สอดกลางสุ่มอยู่ระดับใต้กระเพาะไก่ ในแต่ละตัวเพราะผมไม่มีเวลาผมค้าขายนะครับ ไม่มีเวลาผมค้าขาย นะไม่มีเวลาจะมา ทำเนื้อทำตัวขนาดนั้น นะครับ ทุกสุ่มเลยตัวผู้นะครับ ขังเอาไว้หลายตัว นะครับหลายตัวมาก คราวนี้พอถึงเวลาประมาณสองอาทิตย์กว่า ผมก็มาคัดกลางสังเวียน มาทดสอบดู นะมาทดสอบดู การที่เราทดสอบดูลองดู เราจะบอกราคาได้ ไม่ใช่คุณบอกว่าเห็นไก่สวย ไก่สวยจับเครื่องดีอะไรทุกอย่างดีหมดคุณจะร้องราคา นะโดยที่ว่าสมัยก่อนนี่เขาไม่เห็นนี่เขาไม่เอานะ เขาไม่เอา นะ เป็นไก่เปลือก นะเป็นไก่ใหม่ นะแถวตะวันออกนะเขาเรียกไก่เปลือกไก่ที่ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ได้ลอง นะ แถวอีสานบอกว่าไก่ใหม่ นะโดยไม่ผ่านการลองไม่เห็นมาก่อน วันนี้ผมลองผมคัดคัดเกรดไก่ นะมีเกรด A เกรด B เกรด C นะครับ แล้วก็ พอรู้ตัวไหนเป็นเกรด A ตั้งราคา สองพันห้าร้อย สมัยสามสิบปีที่แล้ว สองพันห้าร้อย นี่ ไม่ใช่ถูกๆนะ นะเยอะ สองพันห้าร้อย สองพัน นะตัวรองลงมากับพันหนึ่งผมซื้อเป็นกิโลอ่ะ มัดเชือกมัดขาเลยช่างรวบ นะ ไก่มันจะดีนะ ต่อยมัดขาช่างกิโลมันก็ดีครับผมบอกให้ ไก่ไม่ดีนะต่อให้อยู่ฟาร์มใหญ่ๆหรูๆอยู่สุ่มทองกงทอง ยังไงมันก็ไม่ดี ขึ้นอยู่กับตัวไก่นะครับ วันนี้ผมขายไป สองพันห้าร้อย เขียวแมงทับกระดูก นะ ขายไป เขาไปเลี้ยงไปทดสอบ ได้เงินมา แล้วก็มาเหมาผมอีก เหมารุ่นคอกเดียวกันนะ นะ สองพันก็มีพันห้าก็มีพันหนึ่งก็มี เหมาอุ้มไปเลยพานั่งรถปิกอัพมาอุ้มกันไปเลย ไม่ได้ใส่กล่อง นะเขาอุ้มเอาเลย นะคนละแวกหมู่บ้านที่ผมไปซื้อบ้านอยู่สมัยก่อน นะครับทำให้ผมมีชื่อเสียง นะการที่ซื้อไก่ได้ส้มส้มไม่ใช่ส้มธรรมดาเป็นส้มหล่น นะครับ อันนี้ถึงผมบอกว่าไว้ให้รู้นะคนที่มาศึกษาในช่องผม ผมพยายามถ่ายทอดความรู้ที่ผมรู้มา ในประสบการณ์ผมเป็นคนที่ทำตลาดไก่ขายไก่ ไก่ที่ผ่านมือผมมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันตัว ในชีวิตผม ผมเอาประสบการณ์นั้นมาถ่ายทอดในลงใน YouTube เพื่อจะได้ความรู้ของผมจะได้สืบทอดไปถึงตัวผมไม่อยู่นะความรู้ผมก็จะอยู่กับ รุ่นหลังต่อไป หรือไก่รุ่นใหม่มาไม่เหมือนเดิมก็ไม่เป็นไร นะครับก็ถือว่าตำราของผมก็เป็นกรณีศึกษาไป ว่าคนรุ่นผมสมัยก่อนเขาเชื่อเขามีความเชื่อแบบนี้ นะครับ ซื้อไก่ได้ส้มส้มไม่ใช่ส้มธรรมดาเป็นส้มหล่นหล่นเสียด้วยครับ ผมพยายามถ่ายทอดนะฮะ ถ้าดูไม่ถูกใจ ก็ผ่านไป นะความรู้ผมจะถ่ายทอดไปให้ศึกษา นะฮะให้ความรู้ นะครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะฮะไปดูการดูลักษณะไก่ที่ผมว่าไว้ที่ผมบอก ไปดูตรงนั้นแล้วคุณจะได้เปรียบ กับคนที่ไม่รู้เรื่องคนที่ไม่มีศิษย์ไม่มีครูจะเสียเปรียบ นะฮะ เรามีความรู้เราก็ไปเวลาเราซื้อไก่เราก็สัมผัสได้ ไก่ใหม่นี่จับดูได้นะจับดูเครื่องดูอะไรได้มันได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ในช่องอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ ถ้าถูกใจอย่างไรก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ